ครับก็มาอยู่กับผมเองไอคิวเอ้ย
เดี๋ยวเริ่ม
ฆ่ากันเถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนลืมประเพณีของเราไปหรือเปล่าแอดพันธมิตร
แรก
เอ็ดแมนตีทำไมจะตาย
โอเคถ้างั้นวันนี้เราจะมาทำภารกิจตบบล็อกโลกเก่ากันอีกแล้วนะครับ
ร้อยไปอยู่
นะ
ซึ่งตอนนี้ผมเวลสามร้อย
เฮ้ย
เอ้ยเจ็ดร้อยสามสิบสอง
เจ็ด ร้อยเจ็ด
ส่วนน้องไปก็เวลสามร้อยสี่สิบเจ็ดส่วนไอคิวก็ไม่รู้นะครับ
ผมเวลเจ็ดร้อยเจ็ดสามครับ
โอเคเราเริ่มทำภารกิจตบบอสกันได้เลยและไอคิวไปไหนเนี่ย
อะไรไว้ฆ่าบอส อะไรไว้ฆ่าบอสตรงนั้นไปแล้วนะ
ไปก่อนก่อนดี
ไปก่อนลิงไปตีแชงคูดเหรอ
ก่อนลิง
เอาไป
ถามเจงจะไปตีแชงคูดเหรอว้าวว้าวว้าวลืมไปไม่ใช่เผาเงือก
อยู่ไหน
บินไปนู่นแล้ว ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ผมเสียงเบาเพราะว่า ไม่มันเป็นอะไรก็ไม่รู้
เออมันเป็นอะไรก็ไม่รู้
แฟนครับผม
ได้ยินเสียงไว้ไหมเนี่ย
แต่พวกเรามี
ไมของ
แต่ผม
ของของเขาเป็นอะไรก็ไม่รู้อะครับ
กับ พี่ปัน
โอ้
พวกเราก็
โห
อะไร
มีผลแสงตื่น
อะไรพี่ปัน
พี่ตกน้ำ
แล้วครับ
<laughs> ไปก่อนลิงสิไปตีแชง
ผมไม่คน
พี่ปัน
ฮะ
พวกเรามีผลแสงตื่นแล้วใช่เนาะ
เออกระบวนท่าเดียว
หนึ่งกระบวนท่า ว้าวหนูเจอคนเปรี้ยวพี่
หรอ
ขอเซฟสปอนก่อน
อ้าวแชงคูตายเห็นศพเลย
เหมือนมันไหมพี่
ไม่ต้องไปไปเกาะหิมะเถอะ
โอ้ย
แล้วไปทางไหน
ทางนู้นไง
วัด สักครั้ง <laughs> บานาน่าบานาน่าบา
ฉันไม่ตื่น
แบบแน่แน่แบบแน่แน่
นาน่า
แต่ว่าจะนอนนิดนึงนะครับ
โอ้ยมันตีหนูแรงอยู่
คุณไปแต่ว่านอนนิด
โอเคเจอเยติเกิดแล้ว
ดิวันนิ่งบรา ตีหนุนฮ่าฮ่า
ฮ่าฮ่าใครนี้
วัด
รอก่อนพี่ปันรอก่อน
ไปแล้ว
ค่าหัวเก้าพัน
รอก่อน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 รอ
ว้า รออยู่เนี่ยไปไม่ต้องพูดเยอะ
รอก่อนรอก่อนรอก่อนรอเอเนจีไปน้อยมาก
เท่าไหร่อ่ะ
อ่าบอลที่จริงครับ
ใช้ใช้คาราเต้มนุษย์เหงือก
มนุษย์เหงือกแทนที่จะเป็นมนุษย์เงือกกลายเป็นมนุษย์เหงือก
เออเรื่อง
เร็วไอคิวพี่รออยู่
โอ้ย
ไปเตรียมตัวยิงรอดิ
เออ
ขอเตรียมตัวเปิดด้วยธนูแสง
จะเปิดด้วยแอน
ตาย
ฮะ
นี่คือกระสุนจากวงยักษ์
ผมเกือบตาย เออ
ครับ
เออ
มีหลายลูกมากเลยนะครับแต่มีแสง
ผมตาย
ช่างมันเราเปิดไปเลยก็แล้วกัน
พี่กันอยู่ไหน
อยู่เกาะหิมะ
ตายแล้วหรือ
พี่กันอยู่ไหน
ฆ่าคนที่รักแล้วกัน
อยู่เกาะหิมะ
เขาตายไปแล้วเรียบร้อย
แต่ แต่บอสตายแล้วนะไปทำอะไรล่ะ
ฆ่ามัน ระเบิดทีละสองร้อย
โอเคเจอกันก่อนหิมะบินแป๊บ
เดี๋ยวรออยู่ที่นี่เดี๋ยวอย่าอยู่เดี๋ยวไปเจอกันที่เกาะคุกกันแล้วกันเดี๋ยวรอ
โคอินเพดาว
เพราะเห็นผลแสงบินมาละ นู่นน่ะทุกคนเห็นไหมนู่นน่ะนู่นน่ะเออนั่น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 น่ะนั่นนั่นนั่นน่ะเออตรงนั้นนั่นแหละครับนั่นแหละเพื่อนผม
เออ ไว้ได้จริงลงไปแสบตา
ว้าวกล่องสมบัติเก็บกล่องก่อน
ทุกคนเจอกันที่เกาะเกาะเกาะ
แล้ว
ไปเจอกันที่เกาะคุกเพราะว่าเราจะไปคุกอิมเพลดาวกันแล้วใครมันบินไปถึงไวจัง
เอ่อเอ่อ ตาย
ไว้กำลังบินอยู่ บินอยู่ต่ำนะ
เดี๋ยวผมดูก่อนมีบอสได้เกิดมั่ง
โอ้ไปบินไม่เยอะ ไม่ค่อยเยอะหรอกแต่เลือดเยอะ
ไปไปถึงไวจัง
อุโมงค์ โอเคบอสตัวแรกเกิดแล้วก็
รู้เหมือนกันเลือดเยอะเกิน
ปะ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  โอ้ยบอกน้ำ
โอ้บอสเกิดบอสเกิด
ไหนเนี่ยมันเสียงอะไรเนี่ยตึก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 
แอบ บ้านผมเนี่ยก็
ว่า ตายเลยนะ
ถ้าได้ยินเสียงตึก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 ก็ขออภัยด้วยเพราะว่ามันมีเหตุการณ์ซ่อมอะไรที่รู้ที่
ผมไม่
เพื่อนผม
โอ้
อ่ะอีกตัวหนึ่งเกิดเลยเอ้าเกิดทั้งสามตัวเลย
ได้พี่
เออ
ซันเดอร์แรซันเดอร์แรแตกแล้วมา
อ้าวไม่ได้อ่ะ
อ้าวเออช่างมาเถอะ
โอ้ขี้โกงอ่ะ
ต่อไปพี่จะใช้เซเบอร์ตีแล้วเพราะว่าอยากให้ฮาคิน้ำ
ก็มันไม่มีใครตีเลยอ่ะ
ฟามิงโก้เนี่ยแหละได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะสุด
ไอคิวเร็วทุกคนเร็วหมดเลยจบ
เฮ้ยโกงเกิน
เอาจัดหนักจัดเต็ม
เอาเลยไปตีมันหน่อย ไปใช้นี่แล้วเหรอ
ดับตีเนี่ย
แล้วเร็วเดี๋ยวตาย
ลักกี้โตเออ เออเวลอัพพอดี
ไม่อัพเลย
เวลอัพอะ
ได้แค่เงิน
เอาเกรดเลือดด้วยเดี๋ยวไป
อัพ stack
ไปอัพผลไม้
มาฟามิโก้ตัวสุดท้ายแต่พี่ต้องใช้ดาบตีเพื่อทำให้ฮาคิมันลาม
อะไร
ไว้ขอเอาดาบด้วยดาบแชงคูอาจจะกากไปหน่อย
วู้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 
เดี๋ยวช่วยในการอยู่แสง
มินหนีกัน
เตะแป๊บ
ที่
ให้ไปจบตีบ้างให้ไปปิดฉาก พุยชุด จิตก็เป็นใจเออ
ไม่อัพเหมือนเดิมไปตีแฟรงกี้ไหมเอาแฟรงกี้ไว้ตัวเอ้ยไปดีกว่าเพราะมันอาจจะมีคนมาตีแตกก่อนแฟรงกี้เนี่ย
ไป
ไปเกาะแผนที่
โอ้ยเลือดลดเลือดลด
ไป เกาะนี่
อ่ะ อัปเกรดไปทีละอย่าง อยู่ไหน
ตึงไปเกาะไอ้นี่เกาะวอเตอร์เซเว่นอีเลเว่น
โอ้พี่ มาหนูไหลทาง
โกบอสเตอร์เซเว่นไปสู้ไม่ได้
เดี๋ยวพี่ให้ไปปิดฉากก็แล้วกัน
ว่าไปดูดิ ดูเวล
มันจะเป็นที่แคบแจ้ให้เรียกแคบแจ้
เวลกากขนาดนี้ โอ้ เวลใกล้
เดี๋ยวไปดูก่อนว่ามันเกิดไหมถ้ามันไม่เกิดก็เราก็ต้องไปเกาะอื่น
สามร้อยห้า เออ ไปต่อเออ
ไปเลยอีกเวลเดียวไปก็นี่แล้วสามารถรับ แฟรงกี้รู้สึกว่าเขาจะไม่อยู่บ้าน หรือว่าอยู่หลังเกาะ
เออ
อ๋อแฟรงกี้ไม่อยู่บ้านครับ
เป็นกี้ไม่อยู่บ้านเป็นกี้
แฟรงกี้มาอยู่บ้าน
แฟรงกี้เกิด ไหม
ทีนี้เราก็ไปเกาะอะไรต่อดีครับผม
ไปเกาะ
แฟรงกี้เกิดไหม
ไปเกาะเงือก
ฮะ
แฟรงกี้เกิดไหม
ไม่เกิดไม่เกิด ไปเกาะอะไรดี
เงือก
เกาะเกาะ
ก่อนนะ
ก็เงือก
เหงือกเกาะเหงือก
เกาะเงือก
เกาะเหงือกไปก็ไม่น่าจะพอจะสู้ได้อยู่
ผม อัตโนมัติ
ดูดินี่มันแก๊งผลแสงกันชัดๆ ทุกคนสามารถใช้ผลแสงได้กันอย่างคล่องแคล่ว
แต่มีคนเดียวที่ไม่ใช้ภาษาแต่ก็ช่างมัน ไม่ต้องสนใจหรอกว่าจะไม่ตื่นก็ไม่ตื่น
เออมีคนหนึ่งที่ไม่ตื่น
แต่
ก็ผมไง
อ๋อทำไมทุกคนบินสูงกันหมดเลยพี่บินต่ำอยู่คนเดียวเนี่ย
ผมบิน กินไปอยู่แล้ว
โอเคเห็นเกาะเหงือกแล้วไปอยู่ล่าง ถ้าผลแสงกระบวนท่าบินตื่นนี่โอ้โห พี่จะได้บินหักเลี้ยวไปไหนได้
แต่ว่าบินหาไม่ได้แล้ว
ฟันเดินแรกเราจะเดินแรกฟันเดินแรกอย่าลืม set spawn ด้วย
ขออภัยด้วยครับว่าเวลอีกคนนึงมันน้อยไปนิดนึง เวลผมมันน้อยไปนิดนึง
โอ้ยเกือบตกน้ำนึกว่าจะตกน้ำ
ได้เสียงใครวิ่ง เออ
ตกท่อแป๊บ
โจ โทรรับ quest ไม่ได้ผมขอไปก่อน
พี่ขอรับ quest แป๊บ ไปลองไปดูให้หน่อยนี่ว่ามันเกิดหรือยัง
ไปดูกัน
ถ้ามันเกิดแล้วมันมา jump scare
เกิดเกิดเกิด
โอเคเกิดเกิดเกิด
แต่เกิดไปแต่ไปพุ่งพุ่งชนประตู ชุดดึงเพน
เอาเลย
อาดาตกแสงไป
เชชนุเพอ๋ออ๋อแค่นั้นเบ
อยู่ไหน
มันอยู่ทางนี้
ช่วยด้วย
ไป
ห้ามเที่ยว
นู่น
เดี๋ยวพี่ขอปิด
ไปเขาไปจิไปจิไปจิ
เออ
อ้าว level up เฉย
เกือบตาย
level up เฉย
ไปยังไม่เวลอัพนะตอนนี้แต่ไปเกือบตาย
up saber แล้วก็ up stack ผล แล้วก็ up ปืนใหญ่
บาร์เกต
ว้าวมีเงินหนึ่งแสนบาทแล้วดีใจจัง หลังจากที่ไปสุ่มผลแล้วได้ผลเกลือแล้วก็โดนคนฆ่าแตก
ไปมีสองแสน
ทุกคนครับ
ฮะ
เจอกันที่เกาะสกาย
เฮ้ย อย่าพึ่ง ไปเกาะแมกมาก่อน
แม็กหมาไปเวลยังไม่
บอกว่าไม่อยาก
ห้า
เอ้ย ไปตีสกายก่อนก็ได้
ก็ได้
ไป
สกายตรงไหน
โอ้
สกายบินตามบินไปตรงนั้นอะ เออ เห็นผลแสงบินไปก็บินตามไปเลย
มันช้าพี่ปานคนอื่นมันน้อย
เมื่อกี้ผมบินตรงนี้
หนึ่งนาทีต้องไปเกาะหิมะก่อน
เฮ้
เดี๋ยวพี่ไปรอที่เกาะสกายเปีย
เจอกันที่เกาะ
เดี๋ยว set spawn รอ
เจอกันที่เกาะ
สกายเปีย
แม็กหมา
ไปเกาะสกายเปียก่อนเถอะ
เกาะแม็กหมา
รอให้ไปรับคุยได้ก่อนเดี๋ยวไปเดี๋ยวค่อยไปเกาะ
ไอเกาะแม็กหมานะ
หมอแม็กหมอ
ไม่ต้องไปก่อนแม็กมาไอคิวไปก่อนไอ้นี่ก่อนเกาะสกายเปียอย่าค่อยไปแม็กหมา
แม็กมา แม็กมา
โอ้ร้อยไปรับ
ก็ได้
quest ได้ก่อนสิ
เปลี่ยนเส้นทางกระทันหัน
ผมไม่ ทำ
โอ๊ย เล่บินไฟ
ดูเลือกก่อนแป๊บหนึ่ง
โอ้เงินมีแสนดินเดียว <laughs>
ไปมีสองแสน
นี่ครับนี่คือเวลของผมกับเงินที่ผมมีอยู่ตอนนี้
เออใช่ครับนี่คือเรื่องที่เขามี
เฮ้ยใครใช้ผลพระ
เฮ้ย เฮ้ย
ตื่นไหม
ไม่ตื่นผลพระกาก ลงท่อตามมัน
โอเค
โอ้โห
เจอกันก่อน
ออกมาเจอผลว่าโอ้ย
ไป
ค่อยบินเร็วหน่อย
โอ้ย อุ้ยไอเซเบอร์นี่ โอ้โห มันหาเรื่องใช่ไหม โอ้ย อุตส่าห์บินมาตั้งไกล ไอคิวแก้แค้นให้หน่อย
ไปไม่ต้องแก้แค้นหรอกนะผมพูดสามารถจะแก้แค้นให้
ได้เดี๋ยวแก้ให้
ไอคิวแก้แค้นมันดิ
ได้ ด้วยสามร้อยเจอลูกไก่ เซ้งอ่ะโอเคนี่
บอกว่าไม่กลับ เดี๋ยวผมขอออกข้างในแป๊บนึงนะ
โอ้ไปล้มเลย
โอ้โหนู่นไงเกาะสกายเปียชั้นสอง
เออ
เดี๋ยวว่าจะลงไปนะ
นั่นนะครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับเกาะสกายเปียชั้นสอง
ปุ๊บ
เดี๋ยว
เดสปาไว้แป๊บ
กระเป๋า
เดี๋ยวตาย โอ๊ย
ไอหนุ่มผลสั่น
ไปเกียดแล้วใครมาซ้อนไปเนี่ย
อ๋อกล้วยเมด
ไปเกียดมาก
ลงท่อ
ไม่
ไม่เอ
ขอแนะนำนะไอ้ไป
บอกว่า
า
เปิด ที พี ไว้หรือเปล่าเนี่ย พี่ไม่ได้เปิดเอาไว้นะโอเคบอสตัวแรกเอ้ยบอสตัวแรกเกิดตีมัน
ไปไม่ได้เปิดอะไรเลย
พี่อย่าเพิ่งตี
ไม่เกี่ยวนะคะผมไม่รับ
ทำไมอ่ะ
รอหนูแป๊บ หนูกลับบ้านก่อน
โอ้ย ไม่ทันแล้ว ไปมาตีกันเร็ว
นี่ไงบอสตัวแรก
พี่อย่า ตี อย่าเพิ่งตี
ตีมันไปแล้ว
ตีไปก่อน
แค่ปันเป็นอะไรเนี่ยบอกว่าอย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตีพูดให้ฟังนะ
ก็มันเปิดตีไปแล้วครับ
ไม่ได้ฟังเลย
เอาบาสเกตไปดิวะ อืม ว้าวบอสปิ
ก็ไป
อย่าเพิ่งไปได้
วไปนู่นแล้ว
พี่ป่านั่นแหละ
เอาหายเอามันกลับไปเกิดใหม่แล้ว
แป๊บเดียว
อื
ก็เตะไป
ม มันรีเลือดใหม่อะเราไม่น่าเลยอ้าวคนใช้ผลพาตื่น
เออ
ได้เลย
ฉันอยู่คน
ได้สิบเอ็ด
เอารับ
กลาง
quest ผิด โอ้
ไปรับ quest อะไรอีก
ไปตัวต่อไป
ตัวอะไร
พี่รับ quest
พี่อย่าเพิ่งตีตัวนี้
ว่าพูดจะมาฆ่าไปอย่างเดียวใช่
ปะ
จะต
ไหมเนี่ยี ฆ่าไปเลยอ่ะ ฆ่าไปเลย
พี่ปันอย่าเพิ่งตีตัวนี้
โอ้เข้าหัวไปขึ้นเลย
อุ้ย
อย่าเพิ่งตี
ไปเร็วไป
เดี๋ยวหนูกลับบ้านก่อน
พี่ปาเข้าหัวไปขึ้นเลย ดู
โอเคมันไม่เกิด
ดูค่าหัวของไป ขึ้นเลย ไปดูว่าฝั่งนั้นกัน ว่าฝั่งเนี้ย
โอเคครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปที่เกาะแมกมาเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่เกาะมารีนใหญ่แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ความจริงผมอยากก็ไปเกาะแมกมาอยู่นะครับ แต่อย่าแวะแวะมาดูบอสเฉยๆว่ามันจะเกิดไหม
เกิดไหมครับ
มันเกิด
เกิดไหมครับ
โอ้โห ได้เวลาสังหาร
แป๊บนึง
ขอยิงเปิดเป็น skill แรก
เดี๋ยวหนีกัน
รับรองมันร้องโอยนั่นไงมันร้องจริงด้วย
รอตรงไหน
ว้าว เดี๋ยวพี่ล่อมันเอาไว้ก่อน
แป๊บนึง
เดี๋ยวคุณเซเบอร์
ดอก
เอ็งไม่มีสิทธิ์มารังแกฉัน เร็วเร็ว
เอง
เดี๋ยวนะไปเซเบอร์ยังไม่ปลดล็อกกระบวนท่าที่สองอยู่นะเนี่ย
ยังไม่ค่อยมา โอ้ไม่ได้ด้วย ยังได้
Mastery up ด้วย
มาเตอรี่มันไม่สำคัญอะไรเลย
อ่ะไปก็ใช้ได้จริงๆ เดี๋ยวผมจะตัดไปที่เกาะแมกมาเลยนะครับ